แต่ว่าพฤติกรรมของไม่เฉพาะคนไทยนะคะทั่วโลกเลยก็คือยังมี
ค่ะ
perception ว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันซื้อจะต้องเป็นสิ่งที่สวยงามน่ารับประทานแต่ผักเหล่านี้เป็นผักที่ไม่สวยเราอาจจะเรียกว่าผักตกเกรดก็ได้นะคะแต่ Ugly Veggies ก็คือยังมีคุณค่า ทางโภชนาการทางสารอาหาร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JS100 Next ค่ะ ทุกคนอยู่กับฝนสัสยมนเทพกุญชรค่ะ episode นี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องสวยงามและไม่สวยงามกัน ซึ่งฝนเข้าใจนะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะมองสิ่งที่สวยๆ หรือว่าเลือกของที่สวยๆ เช่นเดียวกันกับการเลือกซื้อผักเลยค่ะ บางคนอาจจะมองว่าพอมันมีรอยแกะแทะของสัตว์หรือแมลงเนี่ยก็ถือว่าไม่ผ่านแล้วไม่อยากซื้อแล้วนะคะ แต่ถามหน่อยว่าแล้วผักที่มันไม่สวยแต่คุณภาพดีเขาผิดอะไรใช่ไหมคะ การบริโภคแบบนี้เนี่ยพฤติกรรมแบบนี้มันสร้างผลเสียตรงที่ว่าจะทำให้เกิดเป็น food waste ที่เยอะมากๆเลย ซึ่งจากปัญหานี้นะคะ วันนี้เรามีคนที่เข้ามาพร้อมจะแก้ไขปัญหาแล้วกับแพลตฟอร์ม Ugly Veggies ค่ะ วันนี้ไปตามหาคำตอบกันนะคะว่า Ugly Veggies เนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรบ้าง ยินดีต้อนรับนะคะ รองศาสตราจารย์ ดร.ภาณินี นฤธาราดลค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมและสังคมแห่งความยั่งยืน วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ไปพบกับอาจารย์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีอาจารย์นิมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JS100 Next ค่ะอาจารย์ ก่อนที่เราจะไปคุยถึงเรื่อง Ugly Veggies กันเนี่ย อันนี้อยากจะทำความเข้าใจถึงเรื่องของพฤติกรรมการซื้อจ่ายของแล้วกันนะคะ ในการเลือกซื้อผักผลไม้ ทุกวันนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นยังไงบ้างคะ พฤติกรรมของผู้บริโภคสมัยนี้
พฤติกรรมของผู้บริโภคสมัยนี้ก็ยัง ผู้บริโภคมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการบริโภคสินค้าที่ปลอดสารพิษนะคะก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคก็คือซื้อผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษแล้วก็
ค่ะ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่ว่าพฤติกรรมของไม่เฉพาะคนไทยนะคะทั่วโลกเลยก็คือยังมี
ค่ะ
perception ว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันซื้อจะต้องเป็นสิ่งที่สวยงามน่ารับประทานดูแบบว่าไม่มี defect เลยดูแบบว่า พร้อมใช้งานให้คุณค่าเรียบร้อยก็คือยังเป็นพฤติกรรมที่ผู้บริโภคทั่วโลกยังทำอยู่ตอนนี้นะคะ
อืมค่ะพูดง่ายๆก็คือเหมือนเลือกสิ่งสวยๆงามๆก่อนแล้วกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่คือแบบสมมุติว่า
เป็นส่วนใหญ่
มี10อย่างถ้าเกิดว่าจะซื้อ
ค่ะ
แอปเปิลสักลูกหนึ่งจะต้องแบบ
ค่ะ
สีสันสวยงามแล้วก็แบบว่า รูปร่าง เป็นมาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ตามหลักสถิติของการทำ research ของอาจารย์ก็คืออย่างน้อยเนี่ยคือ 80% ขึ้นไปเลยค่ะ
ก็ดูที่ภาพลักษณ์ก่อนหรือว่าผักถ้าเกิดว่ามันมีรูหรืออะไรอย่างเงี้ยหน่อยก็ไม่ได้เลยสำหรับบางคนที่ยังเลือกในแบบนั้นอยู่ใช่ไหมคะ
เขา ใช่เขาจะคิดว่าแบบ <tsk> เอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อามองว่าเป็นในเรื่องของด้านลบเสียมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วถามหน่อยว่าจากการที่ยังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ยังใช้จ่ายหรือว่าซื้อของในลักษณะนี้โดยมี mindset แบบเนี้ยค่ะมันส่งผลกระทบ ถึงอะไรบ้างไหมหรือว่ามีผลเสียไหมคะอาจารย์
มีมันส่งผลกระทบถึง1เป็นทางตรงก่อนนะคะถึง
ค่ะ
ตรงนี้ข้อที่1ก็คือสิ่งแวดล้อมโดยตรงเพราะว่า ผักหรือผลไม้พวกนี้ ก็จะขายไม่ได้เพราะว่ารูปร่างที่ไม่สวยงาม อาจจะขนาดที่ไม่เหมาะสมสีสันที่ไม่ใช่ ถูกตามหลักอย่างนี้นะคะก็คือผลกระทบโดยตรงคือสิ่งแวดล้อมก็คือจะมีขยะที่เป็นขยะอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ผลกระทบทางอ้อมก็คือเกษตรกรผู้ปลูกผักหรือผลไม้พวกนี้เขาก็จะ
ค่ะ
ได้รับรายได้ที่น้อยลงเนื่องจากการขายผักพวกนี้ขายไม่ได้ค่ะหรือว่า
อืม
ขายเลหลังก็ยังได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นหรือขายไม่ได้เลยก็ต้องเอาไปทิ้งหรือเอาไปฝังกลบอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะ
ค่ะ
ผักอินทรีย์นะคะเพราะว่าผักอินทรีย์หรือผักออร์แกนิกเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้สารเคมีได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมการผลิตได้หมายความว่าไม่สามารถที่จะควบคุมว่าเอ๊ะมันจะมีแมลงมากัดกินไหมหรือว่าผลผลิตเนี่ยความ
อืม
ขนาดจะเท่าไซส์มาตรฐานไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกำลังจะถามเลยว่าเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือเราไม่สามารถไปกำหนดได้เนาะว่าจะให้กล้วยทุกลูกทั้งหวีเนี่ยเท่ากันเป๊ะๆหรือว่าผักคือเรียงใบสวยงามกันไปหมดซึ่งในอย่างที่อาจารย์พูดเลยถ้าเกิดว่ายิ่งพอมันเป็นออร์แกนิกแล้วด้วยเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรแบบนี้บ้างซึ่งหลายๆคนที่เป็นผู้บริโภคอาจจะมองว่าไม่ชอบหรือว่าไม่ถูกกับจริตของตัวเองแบบนั้นมากยิ่งกว่าค่ะ
ใช่
ก็เลยทำให้เกิดเป็นชื่อเรียกนี้ไหมคะ Ugly Veggies ถ้าแปลตรงตัวก็คือผักที่ไม่สวยงามที่น่าเกลียดนิดหนึ่งอะไรแบบนี้อยากจะให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะว่าความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ Ugly Veggies ที่เราพูดถึงเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ Ugly Veggies นะคะก็คือผักที่ ในบริบทนี้นะคะก็คือผักออร์แกนิกหรือผักอินทรีย์นะคะที่ไม่สวยแต่ยังคงคุณค่าคำว่าไม่สวยก็คือ
ค่ะ
1 อาจจะรูปร่างไม่สมบูรณ์แบบ 2 สีสันไม่ถูกตามมาตรฐาน 3 อาจจะไม่ได้เน่าเสียแต่ว่าอาจจะมีรูหรือว่าอาจจะ มี สะกิดมีความดำนิดหน่อยอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือ
ค่ะ
Ugly Veggies ซึ่งแต่ผักเหล่านี้เป็นผักที่ไม่สวยเราอาจจะเรียกว่าผักตกเกรดก็ได้นะคะ ตกเกรดแต่
อา
Ugly Veggies ก็คือยังมีคุณค่า ทางโภชนาการ ทางสารอาหาร ทางร่างกายอยู่เหมือนปกติค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วคือผักที่นำมาคือเรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มการขายก็ได้เนาะใช่ไหมคะอาจารย์ ขายผัก
ใช่ก็คือ
เลยค่ะ
ใช่ก็คือพอ อาจารย์เนี่ยเริ่มลงพื้นที่ที่อำเภอกระนวนก่อนนะคะที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
เพราะว่า ด้วยความที่อาจารย์อยู่ในพื้นที่นี้เราเจอ pain point เยอะมากก็คือว่า
อืม
ชาวอำเภอกระนวนเนี่ยเขาเนี่ยเป็นอำเภอที่ถูก indicate ว่าเป็นพื้นที่ที่มีรายได้ต่ำที่สุดในประเทศแล้วรัฐบาลก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เขาเนี่ยมีรายได้ที่สม่ำเสมอ
ค่ะ
ทีเนี้ยเขาก็เลยส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์หรือผักออร์แกนิกใช่ไหมคะพอปลูกปุ๊บอย่างที่อาจารย์บอกไม่สามารถที่จะใช้สารเคมีได้เลยนะคะก็คือทุกอย่างจะมาจากธรรมชาติหมดแล้วเกษตรกรก็ต้องมี
ค่ะ
Organic Thailand Certify เอาไว้ว่าอันเนี้ย ผักของฉันหรือผลไม้ของฉันเนี่ยจะไม่มีสารเคมีเลยเพราะฉะนั้นน่ะ มันก็จะมี waste หรือว่า ผักสิ่งเหลือทิ้งของการเกษตรเนี่ยนะคะทั้งผักทั้งผลไม้ออร์แกนิกเนี่ยนะคะประมาณ 30-50% จาก 100% ที่เขาผลิตนะคะเพราะฉะนั้นน่ะคนที่เลือกซื้อ
อืม ค่ะ
50% ไปเหลือทิ้งไว้ 30-50% ผู้บริโภคเกษตรกรก็เลยคิดว่าเอ๊ะยังไงดีเพราะว่าเอาไปขายเนี่ยพอเอาไปขาย เลหลังเป็นผักตกเกรดเขาก็จะได้รายได้ที่น้อยลงอย่างเช่นเคยขายได้200ถ้าเป็นสวยงามก็จะเหลือแค่
น้อยลงมาค่ะ
ลดไปเลย1เท่า100หรือ80บาททีเนี้ยเกษตรกรก็เลยมาปรึกษาที่ศูนย์วิจัยของอาจารย์เราก็เห็น pain point อันนี้เราก็เลยสร้าง อย่างแรกเราก็เลยขอทุนกับ กอง วิจัยแห่งชาตินะคะคือวช.เพื่อมาสร้างแพลตฟอร์ม Ugly Veggies ขึ้นมาโดยการนำผักไม่สวยของเกษตรกรเนี่ยนะคะมาจำหน่ายในแพลตฟอร์มของเรานะคะแล้วก็ทำการตลาดให้ทำการสื่อสารกับผู้บริโภคว่าสิ่งที่ไม่สวยก็ยังมีคุณค่าและราคาก็ยังถูกกว่าสิ่งที่สวยงามและคุณค่า
ค่ะ
เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะก็คือเกิดเป็น Ugly Veggies Platform ขึ้นมาค่ะ
แพลตฟอร์มที่ว่านี่คือออนไลน์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรามีออนไลน์เลยนะคะเป็น web-based นะคะแล้วก็ยังมีเป็นLINE
ค่ะ
Application ด้วยค่ะก็มี2ช่องทาง
คือสั่งซื้อได้ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ใน LINE ด้วยเช่นเดียวกันหลักๆจะเป็น2ช่องทางนี้ค่ะแล้วพูดถึงที่มาหน่อยแล้วกันเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างมาแล้ว1อำเภอเนาะแล้วนอกจากที่นี่อะค่ะยังมีผักที่มาจากแหล่งอื่นๆอีกบ้างไหมคะจากเกษตรกรกลุ่มอื่นมาจากไหนบ้างอะค่ะ
ใช่ มีค่ะก็คือเราเริ่มจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นก่อนใช่ไหมคะหลังจากที่เราเริ่มแพลตฟอร์มของเราเนี่ยในปี
ค่ะ
2565 เราก็ทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็ พยายาม recruit เกษตรกรที่ปลูกผักอินทรีย์ใน แหล่งอื่นหรือ location อื่นนะคะก็จะมีรอบๆภาคอีสานนะคะแล้วรวมไปถึงภาคเหนือที่เชียงใหม่ลำปาง รวมไปถึงภาคกลางด้วยมีกรุงเทพมหานคร ราชบุรีนะคะเพชรบุรีด้วยก็คือเราพยายามที่จะขยายออกไปเรื่อยๆตอนนี้เครือข่ายเราก็มีประมาณ50
ค่ะ
กลุ่มเกษตรกรนะคะก็คือที่เขาจะโพสต์ขายผักไม่สวยกับเรา
อืม
ในแพลตฟอร์ม
ค่ะ แล้วตัวของผักอะค่ะเวลาพูดถึงตอนนี้มาใน part การซื้อขายจัดส่งอะไรแล้วเนี่ยค่ะคือผักเนี่ยถูกส่งออกมาจากตัวกลุ่มเกษตรกรไหมคะหรือว่าจะต้องมาผ่านทางตัวของ Ugly Veggies ก่อนเป็นตัวกลางหรือยังไงเอ่ย
Ugly Veggies เราจะเป็นตัวกลางนะคะ การดำเนินงานของแพลตฟอร์มจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกษตรกรคือต้องเรียนแจ้งว่าการปลูกผักออร์แกนิกเนี่ยเราเนี่ยจะปลูกใช้เวลาประมาณเดือนถึง2เดือนนะคะต่อชนิดอย่างน้อย เพราะฉะนั้นน่ะผักที่เกษตรกรจะนำมาขายในแพลตฟอร์มในแต่ละวันน่ะอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวกลางคือแพลตฟอร์มของเราอ่ะก็คือจะทำหน้าที่ให้ไปสอนเกษตรกรให้โพสต์ว่าวันนี้มีผักไม่สวยประเภทนี้ อย่างเช่นวันนี้มี kale วันนี้มีแครอทอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เกษตรกรก็จะโพสต์ ผักของตัวเองของสวนของตัวเอง และก็สามารถตั้งราคาขายของตัวเองได้เลยนะคะ โดยที่ เราเวลาที่ลูกค้าสั่งเนี่ยเราก็จะรวม ค่าขนส่งอยู่ในนั้นนะคะ เราก็จะใช้ขนส่งเอกชนทั่วไปที่ปกติ
ค่ะ
ขนส่งทั่วไปใช้กันนะคะ แต่จะเป็นการส่งเย็นนะคะ ก็คือเกษตรกรก็จะโพสต์ราคาผักแล้วก็ บวกค่าขนส่ง แล้วก็บวกค่า GP ของแพลตฟอร์มเรานิดหน่อย เพราะว่าเราเป็น
ค่ะ
Social Enterprise เราไม่ได้แสวงหากำไร เพราะฉะนั้นเราก็แค่ มีค่า GP เพื่อให้เราสามารถ เลี้ยงเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่อยู่ในศูนย์ของเราที่ดูแลแพลตฟอร์มได้เท่านั้นค่ะ ก็คือทุกอย่างเราเป็นสื่อกลางคือ แล้วถ้าถามว่าเอ๊ะเกษตรกรส่งผักเองไหมตอบว่าใช่ โดยการที่เราเนี่ยในทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อไปสอนว่าเราจะต้องแพ็คผักแบบนี้ดูแลผักแบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาไปส่งใน เวลานี้โดยที่มีอุณหภูมิเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุก เกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายของเราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ทำเป็น pattern เดียวกันค่ะ
อืมอันนี้คือจะเป็นการอัปเดตรายวันเลยใช่ไหมคะว่าผักวันนี้มีอะไรบ้างเป็นเหมือน
ใช่
list ประจำวันเลยสดๆเลยที่ผู้บริโภคก็คือสามารถเข้าไปสไลด์เลื่อนดูในแพลตฟอร์มได้เลยอาค่ะแล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจะต้องมีการไปทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่
recruit เกษตรกรหรือว่าการสอนว่าการจัดส่งต้องทำยังไงการโพสต์ต้องทำยังไงอันนี้คือเท่าที่ได้ไปสัมผัสมาค่ะ ตรงนี้เนี่ยฝนอยากรู้ว่าเกษตรกรเขามีความรู้หรือว่าคุ้นเคยกับสิ่งเหล่าเนี้ยมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ที่ เป็นประเด็นที่ดีมากค่ะเพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยมีทั้ง อายุ กลางคน
ค่ะ
ถึงอายุ สูงเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราคำนึงว่าทำไมเราถึงใช้ LINE เหตุผลก็คือว่า
อืม
ผู้สูงอายุที่เป็นเกษตรกรน่ะเข้าใจเพราะว่าอย่างตอนเช้าเราจะได้รับ message จากคุณยาย
อา
สวัสดีวันจันทร์วันอังคารเพราะฉะนั้น
ค่ะ สวัสดีวันจันทร์
ใช่เขาก็ จะใช้แพลตฟอร์มอันนั้นน่ะเยอะมากเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ของเขาอะด้วยความที่กลุ่มเป้าหมายของเราอะเป็นกลางคนถึงสูงอายุเราก็เลยใช้ LINE แล้วเราก็เข้าไปสอนว่าต้องทำอย่างนี้ต้องถ่ายแบบนี้แล้วก็ตั้งราคาแบบนี้แต่ใน แอปของเรา LINE แอปของเราใช้ง่ายค่ะก็คือแต่ว่าเราก็เข้าไปสอนให้ความรู้เขาก็จะรู้สึกว่าโอเคการใช้
ค่ะ
LINE มันคุ้นเคยมันไม่ยากถ้าตอนแรกคิดว่าจะพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันแต่ทีเนี้ยพอไปทำ survey แล้วว่ามันยากสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่จะเข้าใจ
อืม
ในช่วงแรกนะจะต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราพัฒนาแอปพลิเคชันเลยมันอาจจะไม่เกิดความยั่งยืนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่
ค่ะ
กลุ่มที่เราต้องการให้เขาใช้อะไม่คุ้นเคยค่ะเราก็เลยใช้เป็น
อืม
LINE แทนค่ะเป็น LINE Official แทนค่ะ
อืม ค่ะคือถ้าไปใช้แพลตฟอร์มเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันมันอาจจะยังไวเกินไปแล้วก็ไม่เข้าถึงกลุ่มคนที่เราอยากจะเข้าถึง include เขาจริงๆอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งประเด็นเรื่องของการใช้ LINE ก็พออาจารย์พูดก็ปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยว่าเออมันเป็นแอปพลิเคชันแล้วกันเนาะที่คนกลุ่มเนี้ยน่าจะคุ้นเคยที่สุดแล้วแล้วในแง่ของคนซื้อฝนว่ามันก็ง่ายด้วยเพราะว่าเข้าไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้าไปดูได้เลยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณฝนใช่ค่ะ
อืมค่ะได้ค่ะแล้วถ้าอย่างงี้หลังจากที่มีการจัดตั้ง Ugly Veggies ขึ้นมาเนี่ยเราได้รับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะเอาเป็นผลตอบรับจากผู้บริโภคก่อนก็ได้ค่ะ
ผลตอบรับจากผู้บริโภคดีมากเพราะว่าคือบางคนน่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงให้ตัวเองอะเป็นคนที่ พยายามช่วยโลกเนาะรักสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาบริโภคผักออร์แกนิกอยู่แล้วแต่บางทีเวลาขึ้นห้างอะเราไม่เห็นผักไม่สวยหรอกค่ะเพราะว่าเขาก็จะต้อง ทางห้างทางร้านค้าเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่สวยไปทีนี้พอเราพยายามทำการสื่อสารทำความเข้าใจกับผู้บริโภคผู้บริโภคก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย โลกใบนี้ช่วยสิ่งแวดล้อมเขาก็เลย การตอบรับเขาก็เลยสนับสนุนเพิ่มขึ้นมายิ่ง
ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆจาก100คนตอนนี้เป็น1,000คนเป็น 2,000 คนเป็น 3,000 คนแล้วเราก็จะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำอะค่ะที่อย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งอะเขาจะต้องสั่งผักเราอะ1ครั้ง
อา ค่ะ
คือ กลุ่มลูกค้าพวกนี้คือเข้าใจคือเขามีความเข้าใจมากคือเขาไม่ได้เลือกเลยเขาก็จะบอกว่า เขาก็จะกดคำว่าปิ่นโต เพราะฉะนั้นพอปิ่นโตปุ๊บไม่ว่าเกษตรกรจะใส่อะไรลงไปในกล่องเขาก็จะซื้อสิ่งนั้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึก
อ๋อ
ดีใจมากทีนี้เราก็มาคิดต่อว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนเพราะว่าคนกว่าที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือจะเปลี่ยน
ค่ะ
ความคิดได้มันต้องใช้เวลาใช่ไหมคะแล้วก็ ผักที่เหลือมันก็ไม่ได้ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ได้ขายได้หมดทุกวันใช่ไหมคะเกษตรกรก็เอาไปทิ้งเราก็เลยคิดว่า
อา
Ugly Veggies จะต้องอยู่ได้ยังไงถ้าขายผักที่ไม่สวยอย่างเดียวมันอาจจะ อยู่ได้แบบไม่ยั่งยืน
ไม่ยั่งยืนค่ะ
ใช่เราก็เลยเอาเศษผักที่มันยังเหลืออยู่ที่มันขายไม่ได้ต่อวันนะคะมาแปรรูปเป็นสินค้า อีกนะคะเราก็ใช่เราก็เป็นสินค้าอีกแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยบริการและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพขนะคะเพื่อแปรรูปพวกนี้ที่เราจะต้องเอาไปทิ้งเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
หลังจากขายแล้วขาย Ugly Veggies แล้วขายยังไม่หมดเราก็แปรรูปพวกนี้เป็นสินค้าซึ่งทำให้แพลตฟอร์มเราอะอยู่ได้อย่างยั่งยืนจนถึงตอนนี้แล้วก็
ค่ะ
มีเขาเรียกอะไรมี demand แล้วก็ มีความเป็นไปได้ที่จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แปรรูปเป็นตอนนี้มี3ผลิตภัณฑ์นะคะ
ไป ค่ะ
ผลิตภัณฑ์แรก อาจจะผู้บริโภคอาจจะไม่ได้เข้าถึงมากนักเพราะว่าเป็นดินพร้อมปลูกดินที่ มีสารอาหารอยู่แล้วนะคะคือปกติเวลาเราจะปลูกพืชผักผลไม้หรือเราจะปลูกต้นไม้อะไรทุกอย่างเราต้องไปซื้อดินมาใช่ไหมคะแต่ทีนี้ดินเรา
อ๋อ ค่ะ
มีส่วนผสมของผักไม่สวยมีส่วนผสมของ Ugly Veggies เข้าไปนะคะดินเราก็จะมีคุณค่าทางแร่ธาตุเลยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นดินอันเนี้ยไม่มีกลิ่นคือเราพยายามที่จะเอมให้ ลูกค้า B2C ที่เป็นชาว ผู้บริโภคที่อยู่คอนโดมิเนียมที่เขาไม่ได้มีที่เก็บดินเยอะๆแล้วก็ไม่ได้อยากได้
ค่ะ
ดินพร้อมปลูกที่มีกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะปลูกต้นไม้ใช่ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าหลักของเราก็จะเป็นพวกโรงแรมนะคะเพราะว่าเวลามันอยู่
มีกลิ่นด้วยอืม อ๋อ
indoor อย่างเงี้ยค่ะเวลามันอยู่ indoor ถ้ามันมีกลิ่นของดินอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะไม่พอใจลูกค้าที่เข้ามาพักโรงแรมทีเนี้ยเราก็ไปแก้
ค่ะ
pain point โดยที่ ดินของเราไม่มีกลิ่นดินพร้อมปลูกนะคะแล้วก็
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่2ที่มาจาก Ugly Veggies เลยนะคะก็คือหลอด พลาสติกย่อยสลายได้ คุณฝนอาจจะเห็นว่า เอ้ย เรามีหลอดพลาสติกอาจารย์คะ มีหลอดพลาสติกที่ย่อยสลายได้ทั่วไป ร้านกาแฟที่ไหนก็ใช้ แต่ของเราก็คือเป็นหลอดพลาสติกที่มีส่วนผสมของผักที่ไม่สวยนะคะ
ค่ะ
Storytelling ของเราก็คือว่าเราก็อยากที่จะ ทำให้มันเกิด zero waste จริงๆนะคะ คือไม่ได้
อืม
เกิดแบบขยะที่มีผลกับสิ่งแวดล้อมเลย เราก็เลยเอาผักที่ไม่สวยพวกนี้มันมีเซลลูโลส เราก็เลยเอามาทำเป็นหลอดที่ย่อยสลายได้ ก็จะย่อยสลายได้โดยการฝังกลบภายใน 180 วันนะคะ
ค่ะ
และผลิตภัณฑ์ที่ 3 ก็คือโปรตีนบาร์นะคะ โปรตีนบาร์คือเป็นโปรตีนบาร์ที่เอาไว้กินเพื่อเพิ่มโปรตีนนะคะหนึ่งแท่งเนี่ยมีโปรตีน
อืม ค่ะ
14 กรัมนะคะทำมาจากส่วนใหญ่ทำมาจากผักเคล เพราะว่าเคลอ่ะเป็น superfood อยู่แล้ว เป็นผักใบ
อาค่ะ
แล้วยังเป็นเคลที่เป็นออร์แกนิกอยู่ค่ะ ก็คือเราก็เอาเคลเนี่ย มาทำเป็นผง แล้วก็ เข้าสู่กระบวนการ แล้วก็ทำเป็น organic protein bar ขึ้นมานะคะ โดยใช้ชื่อว่า
อืม
Veggie Bar Veggie Bar ก็คือ
เป็น plant based ใช่ไหมคะตัวโปรตีนแบบ
เป็น ใช่ค่ะ ใช่
อา
ก็คือเราก็เลยคิดว่า เออ อย่างเงี้ยเราก็เป็น zero waste จริงๆUgly Veggies ผักที่ไม่สวยที่เป็นผักสดก็ยังขายได้ก็ยังส่งไปเรื่อยๆ ถ้าเหลือคุณก็ไม่ต้องทิ้งเอาเศษนั้นมาขายให้เรา
มาแปรรูปต่อ
เราก็เอามาแปรรูปต่อใช่ค่ะ
ฟังดูดีมากๆเลย งั้นเดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์ คิดว่าตอนเนี้ยเราน่าจะเห็นภาพใหญ่ภาพรวมของ Ugly Veggies มากยิ่งขึ้น แล้วก็ใครที่อาจจะเคยมีอคติต่อผักที่ไม่สวย น่าจะมีการปรับ mindset ได้บ้างแล้วเนาะ ใครที่สนใจคือเข้าไป search Google ได้เลย Ugly Veggies แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ แล้วก็ไป add LINE ต่อได้ คำถามสุดท้ายของรายการวันนี้นะคะ อยากจะถามว่าอาจารย์มี Key Message อะไรอยากจะฝากให้กับคนดูของเราไหมคะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่า อย่างสโลแกนของ Ugly Veggies Thailand ก็คือ Customer and Environmental Care นะคะเราไม่ได้แค่จะดูแลลูกค้า ซึ่งจะเป็นผู้ เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรนะคะ เรายังดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย และลูกค้ากับสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังดูแลไปถึงเกษตรกร ผู้ปลูกผักและผลไม้ อินทรีย์หรือออร์แกนิกพวกนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองที่เป็น ผู้บริโภค แต่เรานะคะทำเพื่อช่วย โลกของเราใบนี้ แล้วก็ช่วยเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ก็ช่วยกันนะคะ Ugly Veggies Thailand ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่สละเวลามารายการ JS100 Next ของเราค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแล้วว่า Ugly Veggies วันนี้สอนให้รู้ว่าอะไรที่ไม่ได้สวยงาม ไม่ได้ดูดีก็มีสิทธิ์ขายออกได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราพูดกันถึงเรื่องผักนะคะ ไม่ใช่เรื่องคนนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเกษตรกรที่สนใจอยากจะไปเข้าร่วมเนี่ยก็สามารถติดต่อไปได้เลย ทุกวันนี้มีมากกว่า 50 กลุ่ม แล้วก็มีโอกาสขยายไปได้ใหญ่กว่านี้แน่นอน ส่วนผู้ซื้อนะคะ แม่บ้านพ่อบ้านคนไหนที่สนใจอยากจะสนับสนุนเกษตรกรไทย แล้วก็เป็นของดีที่ราคาถูกก็เข้าไปติดตามได้ที่ Ugly Veggies ได้เลยค่ะ วันนี้ฝนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ